สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ สามสิบ นะคะ ฤกษ์งามยามดีค่ะ วันนี้คุณเพชรนะคะมารับรถ อ่า ได้ทำการขยับรถเอาฤกษ์เอาชัยแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นคันนี้ค่ะ Highlander สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด Z นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ สีเงินเซอร์แมทหรือว่าสีเทาดำนะคะ ราคารถจะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งแต่งให้ครบแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่า เป็นกันสาด เป็นฟิล์มนะคะ แล้วก็กระบะไลเนอร์นะคะ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อย อ่า ด้านท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายชิ้นใหญ่แบบ built-in ค่ะ แล้วก็ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ อ่า เดี๋ยวไปชมด้านในของตัวรถกันนะคะ นี่เลย เปิดมานะคะ ตัวเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้า เอ้ย เบาะหนังนะคะ ขอโทษที เบาะหนังสีดำ เดินด้ายสีขาวนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันกุญแจผี อ่า ตัวพวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังด้วยนะคะ นี่ มีตัวล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็มีตัวปรับมัลติฟังก์ชันของหน้าจอตัวรถ อันนี้เป็นมาตรวัดอัจฉริยะ เอ็ม ไอ ดี ค่ะ ตัวรถนะคะ หน้าจอตัวนี้ อ่า จะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ในการสะท้อนหน้าจอ แล้วก็เป็นกล้องมองหลังด้วย อ่า เกียร์ออโต้นี่ค่ะ อ่า ใช้ได้สองระบบนะคะ เป็นแบบ Litronic ใช้ได้ทั้งเกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์ออโต้ด้วย อ่า เปลี่ยนเกียร์เองก็ได้นะคะ หรือว่า อ่า เราจะให้รถเปลี่ยนเกียร์ให้ก็ได้ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของรถกันนะคะ อ่า เชิญด้านนี้เลยค่ะ มาเลยค่ะ อ่า สวัสดีนะคะ ทั้งสองท่าน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่เพชร อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
อ่า คุณพี่ อ่ะ แนะนำตัวจักหน้อย
ครับ
มาจากสาย
มาจากสวนหลวงครับ
สวนหลวงจ้า เอ่อ
ครับ
ทำยังไงถึงได้มาซื้อรถที่นี่
ก็ดูจากยูทูบครับ
จ้า ยูทูบ
ครับ
อ่า ศึกษามาโดนบอ เว้าอีสานก็ได้
ก็นะเว้าอีสานก็ได้เนาะ
จ้า ได้
ก็
วันเดียว
ได้ได้
ก็ศึกษาก็เห็นที่แรกก็ไปทางอื่นก่อนล่ะครับ ไปจองทางอื่นแล้วมันบ่ผ่าน
จ้า อ๋อจ้า
บ่แม่นว่าบ่ผ่านดอกครับ บ่ บ่ บ่บ่ถูกกันกับบ่ถูกกับเซลส์
บ่ถูกใจ
เซลส์เขา เว้า เว้าได้บ่ฮึ
จ้าอ่ะเป็นจั่งใด
เว้าเว้า
เป็นจั่งใด
คือคล้ายๆเขา เขาบ่คือทางพี่ครับ ทางพี่เขา
จ้า
แนะนำดีอิหยังดี มีอิหยังดีดีเขาก็บอกเราเบิด
จ้า อ๋อ
ทางนั้นเขาพยายามสิให้เราที่สิ่งที่มันแพงแล้วก็บ่ดี ส่งก็แพงกว่า ดาวน์ก็แพงกว่าอะครับ
จ้า จ้า
ผมก็เลยเปลี่ยนมาทางนี้อะครับ
อ๋อ โอเค โอเคจ้ะบัดทีนี้เป็นจั่งใดบัดนี้การดูแลของเซลส์
ดีมากเลยครับ ถูกใจครับ
<chuckles>
มา พอมาถูกใจมากเลยครับ
จ้ะ จ้ะ
ดี
Take care ลูกค้า
แคร์ลูกค้าจ้ะ
เทกแคร์ลูกค้าดี ดูแลลูกค้าดีครับ
ดูแลลูกค้าดีมาก
ครับ
จ้ะโอเคคันนี้ดาวน์ไปเท่าไหร่เนาะ
ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สองแสน
ห้าเปอร์เซ็นต์สองแสนกว่าบาท
กว่าครับ ครับผม
ผ่อนหลายปานใดจ้ะ
ผ่อนหมื่น หมื่นหมื่นนิดๆอืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อจ้ะจักปีจ้ะ
เจ็ด ปีครับ
ปีเนาะอ่าไฟแนนซ์ผ่านยากบ่
ก็ถ้าเอกสารครับก็บ่ยากครับเอกสารผมผมท่าเอกสารอยู่อย่างหนึ่ง
เอกสารครบเนาะ
มันก็เลยท่านิดหนึ่งครับ
จ้ะ
ภายในอาทิตย์
อ๋อ
ภายในอาทิตย์
ภายในอาทิตย์หนึ่งเนาะอ่า
ครับ
ของพี่พี่เพชรเฮ็ดอาชีพอิหยังจ้ะ
ก็อาชีพอิสระทั่วไปครับ แบบรับเหมา
อ๋อจ้ะ
เฮ็ดรองเท้าจั่งซี้ครับ
ว่าตอนแรกพี่เพชรอ่าย้านไฟแนนซ์บ่ผ่านเนาะ
ครับแม่นครับ
ไฟแนนซ์ผมสิผ่านบ่เอกสารผมก็บ่ค่อยมี
เออแม่นผมเพราะว่าผมบ่มี บ่ได้เฮ็ดงานโรงงาน บ่มีอิหยังน่ะครับ
อ่าตอนนี้บ่มีเนาะเอกสารบ่ค่อยชัดเจนก็ย้านย้านไฟแนนซ์บ่ผ่าน
ครับ ครับเอกสารบ่ชัดเจน ครับ ย้านบ่ผ่านครับ
อ่าตอนนี้ไฟแนนซ์ผ่านแล้ว
ครับ
อ่ามาเห็นมาเห็นรถแล้วเนาะ
ดีใจมากครับ ครับ
อ่าแล้วทีนี้ในการชำระเงินล่ะจ้ะย้านบ่จ่ายตัง
ไม่ค่ะ
คือ
ก่อน เพราะว่า
ผมเบิ่งจาก ก็เบิ่งจากใน ในเพจ แล้วก็เบิ่งจากจากยูทูบ
จ้ะ
ก็เห็นคนอื่นเขาก็ชำระ
จ้ะ
แล้วพอได้มาพูดมาคุยกับเซลส์คุณอ้อครับก็
จ้ะ
ก็มั่นใจครับ มั่นใจในเซลส์ครับ
อ๋อโอเคบ่มีปัญหาเนาะมื้อนี้เห็นรถแล้วเนาะได้รับรถจริงของแถมครบเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ครบจ้าบัดนี้
ครับ
ฤกษ์งามยามดีเนาะอ้อขออวยพรนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ
ครับ ครับ
อ่ารถขนเงินขนทองนะพี่เนาะโชคลาภร่ำรวยมั่งมีเนาะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกเส้นทางจ้าขอบคุณหลายๆเนาะ
สาธุขอบคุณเช่นกันครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้า
สวัสดีครับ